ไปตัดหน้าม้ามาใช่ไหม
เฮ้ยใช่เฮ้ยเราเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะแบม
ไม่นะหลายครั้ง
เฮ้ยครั้งเดียวจริงๆ
อืม
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Khem JS นะคะ ปีนี้นะคะเข็มก็จะเริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆนะคะ ด้วยการลงคลิปที่ดีมากๆสำหรับชีวิตนะคะ นั่นก็คือคลิปวิดีโอคอลกับ GOT7 คือความจริงแล้วงานนี้มันจะเป็นงานที่เราได้เจอกัดตัวเป็นๆต่อหน้าเลย แต่ว่าด้วยความที่สถานการณ์โควิด -19 นะคะ มันก็เลยทำให้งานต้องปรับเปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งเข็มได้เป็นสิทธิ์ VIP นะคะ ก็สิทธิ์ VIP เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้คอ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ได้ wristband นี่ wristband ตัวนี้นะคะ กล้องโฟกัสหน่อยลูก wristband ตัวนี้นะคะ เห็นป้าว่ามันจะมีชื่อของศิลปินอยู่ แล้วก็มันก็จะมีแบบรอยติ๊กติ๊กติ๊กอะไรเงี้ย ก็คือพอเรา call เสร็จแล้ว staff ก็จะแบบทำการติ๊กว่าแบบโอเคเรา call เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะได้นะคะก็คือนี่ค่ะทุกคนป้ายงงแงงงแงเหมือนไปออดิชั่น ซึ่งตรงนี้เขียนเองด้วยนะ แล้วก็สิ่งต่อไปที่จะได้นะคะ นั่นก็คือ เป็นอัลบั้มนะคะ พร้อมลายเซ็นของ GOT7 ทั้ง 7 คนนะคะ แบบครบเซตเลยนะคะ ซึ่งจะมีเขียนชื่อถึงเราด้วยนะคะ ชื่อเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะดู นี่นะคะ อันนี้ก็คือ Khem JS นะคะ เป็นลายมือของจินยองนะคะ จินยองเป็นคนเขียนให้นะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นลายเซ็นเรียงลงมาเลยนี่เป็นของยองแจบลาบลานะคะ คือเข็มก็จำไม่ได้ว่านี่ลายเซ็นของใครนะคะ ตอนแรกอะทุกคนเข็มตกใจมาก เพราะว่าเข็มคิดว่าตัวเองอะได้ลายเซ็นไม่ครบ คือเนื่องจากมันมีคนคนหนึ่งที่เซ็นลายเซ็นแบบตัวเล็กมาก ซึ่งเข็มคิดว่าแบบมันเป็นเหมือนมันน่าจะเป็นเหมือนคำสร้อยอะแบบอารมณ์แบบว่า เซ็นลายเซ็นเสร็จแล้วก็แบบขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนดูนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ มันคือลายเซ็นของแจ็คสันค่ะทุกคน คือเข็มคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นคำสร้อยของแบบของคนนี้อะแบบว่าเซ็นเสร็จแล้วก็แบบว่าขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยมันคือของแจ็คสัน คือแจ็คสันกลัวพื้นที่แบบมันหายเหรอ คือเอาจริงๆแบบตรงเนี้ยถอดออกได้ใช่ปะแจ็คสันจะเซ็นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ เราก็ตกอกตกใจว่าแบบเฮ้ยฉันได้ลายเซ็นไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงก็ครบเซตนะคะทุกคน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นการได้วิดีโอคอลกับ GOT7 คนละ 1 นาทีนะคะ เขาจะมีการอัดคลิปให้ด้วยนะคะ ไว้แบบเก็บเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่เข็มวิดีโอคอลเสร็จแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะเข็มก็กลับมาแล้วก็ มาไลฟ์สดให้ทุกคนใน YouTube แบบดูกันเลยนะคะ มาเล่าให้ฟังแบบคืออยากจะเก็บ moment ความรู้สึกนั้นไว้แบบว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข็มให้คนที่ดูไลฟ์เข็มประมาณ100กว่าคนนะโหวตว่าอยากเห็นคลิปของใครก่อน ผลโหวตออกมานะคะ นั่นก็คืออันดับหนึ่งก็คือคลิปของแบมแบม การไป call ครั้งนี้เข็มได้แบบทำการคิดหัวข้อไปอย่างดีนะคะ หัวข้อใหญ่อะมันก็คือแบบว่าการขอความช่วยเหลือจาก GOT7 นะคะ แต่ละคนก็จะมีการขอความช่วยเหลือที่แตกต่างกันไป ของแบมแบมอ่ะ เข็มอยากจะขอแบมแบมอ่ะเป็นเพื่อนนะคะ เนื่องจากเข็มกับแบมแบมเนี่ยอายุเท่ากัน แล้วก็แบบคือเราอยากเป็นเพื่อนกับแบมแบมอ่ะทุกคน คือแบมแบมอาจจะมี2ทีมใช่ไหมคือทีมเมียแล้วก็ทีมแม่ใช่ปะแต่เข็มไม่อยากอยู่ทั้ง2ทีมอ่ะ เข็มอยากอยู่ทีมเพื่อนอ่ะทุกคน คืออยากเป็นเพื่อนกับแบมแบม GOT7 อ่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะไป make friend กับแบมแบมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะไปเตาะแบมแบมนิดนึงอะไรอย่างงี้ แต่ทุกคนพอไปถึงปุ๊บ พอเข็มไปนั่งปุ๊บ แล้วเข็มก็แนะนำตัวใช่ปะแล้วแบมแบมคือแบบทำเข็มสติหลุดไปเลยทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นสถานการณ์นั้นมากเลย ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
เราชื่อเข็มนะ
ครับ ครับผมเรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ
ฮะทำไมเราถึงรู้จักกันอ่ะ
ก็เหมือนเคยเจอมาแล้วนะ
ใช่เราเคยเจอกัน
<laughs> แต่เราไปตัดหน้าม้ามาใช่ไหม
เฮ้ยใช่เฮ้ยเราเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะแบม
ไม่นะหลายครั้ง
เฮ้ยครั้งเดียวจริง
อืม
ๆเราคือใครอะรู้ชื่อปะเนี่ย
ไม่รู้ชื่อครับแต่ว่ารู้หน้าตา
เราชื่อเข็ม
กวางป่ะครับ
เราชื่อเข็ม
เข็มเหมือนกันเหรอ
เราเป็นคนที่แต่งเพลงอากาเซ่เอ่ย
อ๋อ อะไรนั่งบนหลังคา
แบมได้ฟังเพลงใหม่ยัง
ไอ้นะ
ได้ฟังเพลงใหม่หรือยัง
ยังอะเพลงอะไรอ่ะ
คอนติดไซเรนไปฟังนะ
คนติดใจเลย
ไปฟังนะ
โอเคได้ได้ได้
ถ้าฟังแล้วชอบท่อนไหนทวิตบอกด้วยนะ
ได้ครับผมเดี๋ยวพี่แจกไม้ผมหน่อยสิ
โอเคได้ได้ได้บ๊ายบาย
โอเคได้ บ๊ายบายครับคนติดใจเลย
และนี่ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเข็มกับแบมแบมนะคะ ในการ call 1นาทีนะคะ เมื่อกี้นะคะท้ายคลิปแบมแบมได้บอกว่าพี่ๆช่วยแท็กผมมาหน่อยนะคะ เข็มก็อยากจะขอความร่วมมือทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกันแท็กเพลงคอนติไซเรนไปให้แบมแบมทาง Twitter หน่อยนะคะ เนื่องจากแบมแบมมีคน ติดตามเยอะมาก คือมันยากมากที่แบมจะได้เห็นแบบเพลงคอนติไซเรนนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกันติดแท็กไปหน่อยคนละ1ทวิตก็ยังดีนะคะ แบมจะได้ฟังเพลงนี้นะคะ แบมก็แบบอยากฟังมากอะไรอย่างเงี้ย มาพูดถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาเมื่อกี้กันต่อค่ะทุกคน เว็บแรกที่แบมบอกว่าเรารู้จักกันอะคือเข็มตกใจเพราะอะไรรู้ไหมเข็มคิดว่าแบมอะไม่น่าจะจำเข็มได้ทุกคน แล้วเข็มอะในหัวสมองเข็มคือแบบแบมอะเป็นคนที่ชอบจำคนผิดอะเข็มก็เลยคิดว่าจำคนผิดแน่ๆ อาจจะจำคนที่เคยคอก่อนหน้านี้หรืออะไรว่าเป็นเข็มเองอะไรเงี้ย ซึ่งแบบไม้ตายของแบมแบมก็คือแบมแบมบอกว่าเพิ่งไปตัดหน้าม้ามาใช่ปะเข็มแบบ เฮ้ยแบบคือเข็มเพิ่งไปตัดหน้าม้ามาจริงๆทุกคน ถ้าเห็นคลิปเข็มก่อนหน้านี้คือเข็มไม่มีหน้าม้าเนาะเพิ่งไปตัดมา แล้วพอแบมแบมทักแล้วคือแบบ แบมแบมจำเราได้จริงๆอะแต่ว่าแบมพลาดไปนิดนึงค่ะทุกคน เข็มก็พยายามถามแบมแบมว่าจำเราได้ใช่ไหมโอเคงั้นเราชื่ออะไรอะไรเงี้ย ซึ่งแบมก็แบบว่า คือจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้อะแล้วคราวนี้ทุกคนแบมแบมก็แอบมองตรงเสื้อเข็ม เสื้อเข็มมันจะมีป้ายใช่ปะแล้วมันก็จะโผล่มาแค่เนี้ย โผล่มาแค่ตัว K กับตัว H ทุกคน แล้วแบมก็แบบชื่อกวางใช่ปะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วเข็มก็แบบ กวางกวางไหน เราชื่อเข็มนะแบมอะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะที่แบมบอกว่ามันก็เหมือนกันแหละ แล้วเข็มก็แบบ เข็มกับกวางมันเหมือนกันตรงไหน แค่กอไก่กับขอไข่มันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะแบม นะคะก็สรุปก็คือจะไป make friend กับแบม แต่แบมดันรู้จักเรานะคะ ก็งงๆกันนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะไปช่วยกันแท็กเพลงคอนติดไซเรนให้แบมแบมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ ชื่อเพลงดินแดนมีหลวงนะคะ เป็นทำนองของเพลงพี่ไม่หล่อลวงนะคะ แล้วก็แท็กแบมแบมไปด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ฝากเพลงแรกด้วยนะคะ ชื่อเพลงอากาเซ่เอยนะคะ ตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะสำหรับโมเมนต์ในการคอของแบมแบมนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเข็มด้วยนะคะ กดตรงวงกลมนี้เลยนะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆตรงนี้เลยนะคะสำหรับรอบหน้าจะเป็นคลิปของใครนะคะ ก็รอรุ้นกันต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครกดกระดิ่งแล้วพอเข็มลงคลิปปุ๊บมันจะแจ้งเตือนทันทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย